สวัสดีค่ะ ชื่อจันค่ะ ชื่อจริงชื่อกฤชทัศน์ฉัตรนาศรี ตอนนี้รับใช้อยู่ที่คริสตจักรเมล็ดพันธุ์เชิงทะเลค่ะ ก่อนจะมารู้จักกับพระเจ้า ข้าพเจ้าก็เป็นคนที่ใจร้อน ไม่มีเหตุผล และเป็นคนที่มีความหยิ่งในตัวเองสูงมาก เพราะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีฐานะการเงินดี เลยเป็นคนที่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ไม่ค่อยมีเหตุผล แต่มาวันหนึ่ง ก็ได้มารู้จักกับคุณแอน ซึ่งอยู่บ้านตรงกันข้ามกัน คุณแอนก็ประกาศเรื่องราวของพระเจ้าให้ฟัง แล้วก็นำรับเชื่อ ข้าพเจ้ารับเชื่อมาประมาณ10 ปีแล้ว แต่ไม่เติบโตเท่าที่ควร เพราะเป็นคนที่ไม่ค่อยจะเชื่อฟัง ไม่ติดตามพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอ เลยทำให้ไม่มีพระพรและประกาศกับคนไม่ได้เลย และก็ยังคงใช้ชีวิตตามแบบวิถีเดิมๆที่เคยผ่านมา ยังไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองเท่าที่ควร ข้าพเจ้าก็ประสบปัญหากับชีวิตมาตลอด จนกระทั่งมาวันหนึ่ง ข้าพเจ้าก็สูญเสียบ้าน ธุรกิจการงาน และชีวิตครอบครัว ก็รู้สึกว่าตัวเองหมดหวังกระวนกระวาย อยู่มาวันหนึ่ง ประมาณ 5-6 ปีที่ผ่านมา ลูกสาวข้าพเจ้าก็เข้ามาปลอบว่า แม่อย่าเสียใจกับทรัพย์สมบัติที่สูญเสียไปเลย จงเชื่อและวางใจ และเดินติดตามพระเจ้า ซึ่งตอนนั้นข้าพเจ้าก็ไม่เข้าใจ และฟังไม่ออกว่านั่นคือเสียงของพระเจ้า ข้าพเจ้าก็ยังคงใช้ชีวิตตามความรอบรู้ของตัวเอง ยังคงมีความหยิ่งอยู่มาก หาธุรกิจการงานทำอยู่เรื่อยๆ ทำอยู่หลายอย่างหลายปี แต่ก็ไม่เคยประสบความสำเร็จ และอยู่มาวันหนึ่งข้าพเจ้าก็มีโอกาสได้ทำงานอยู่ในระดับผู้บริหาร ของโรงแรมเล็กๆแห่งหนึ่ง ข้าพเจ้าก็ได้รับความไว้วางใจจากเจ้าของและลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการเป็นอย่างมาก เพราะว่าข้าพเจ้าได้ช่วยเหลือ ในการ ขจัดปัญหาเรื่องความไม่ถูกต้องของบริษัท ข้าพเจ้ารู้สึกเหนื่อยกับงาน ก็นึกถึงลูกและหลาน ก็เข้ามาพักผ่อนอยู่กับลูก ในขณะนั้นก็มีเสียงโทรศัพท์เข้ามา แล้วก็ ข้าพเจ้าก็ต้องคอยแก้ไขปัญหาอยู่ตลอด ลูกสาวก็พูดขึ้นมาว่า แม่ ลูกว่างานนี้ ไม่ได้มาจากพระเจ้า ดูแล้วแม่ไม่มีความชื่นชมยินดีเลย ลูกว่าแม่ลาออกเถอะ มาหางานอะไรทำก็ได้ ที่เป็นไปตามพระทัยของพระเจ้า ข้าพเจ้าก็เก็บไปคิด หลังจากนั้น ข้าพเจ้าก็ได้ ทำ เปิดร้านอาหารตามสั่ง จุดนี้เป็นจุดเปลี่ยนชีวิตของข้าพเจ้า ทำให้ข้าพเจ้ามีประสบการณ์กับพระเจ้าอย่างมากมาย ข้าพเจ้าได้ติดสนิทกับพระเจ้า เพราะว่าการ ที่ว่าข้าพเจ้าจะต้องไปซื้อของตอนเช้า เวลาประมาณตี 3ถึงตี 4ข้าพเจ้าขับรถไปตลาด ข้าพเจ้าก็อธิษฐานทุกเช้า ข้าพเจ้าก็ได้มีโอกาส เปิดฟังคำเทศนา ผ่านทาง YouTube วันหนึ่งก็ประมาณ 2-3 เรื่อง บางครั้งก็ฟังซ้ำๆกัน เพื่อให้เข้าใจพระคำของพระเจ้า ข้าพเจ้าก็จัดสรรเวลา สำหรับวันหยุด เวลาไปโบสถ์ไปแคร์รับส่งพี่น้องอย่างสม่ำเสมอ และได้ร่วมรับใช้ได้ผูกพันตัวอยู่กับคริสตจักรซีเล ได้เห็น การรับใช้ของผู้นำทุกคนที่มีแต่ความชื่นชมยินดี และได้เห็นชีวิตของลูกสาว ที่รับใช้อย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย และอยู่มาวันหนึ่งลูกสาวก็มาบอกข้าพเจ้าว่า แม่ ขอบคุณพระเจ้ามากๆ พระเจ้ายิ่งใหญ่จริงๆ พระเจ้าอวยพรลูก บริษัท ปรับฐานเงินเดือนลูกขึ้น และให้สิทธิพิเศษน้องในการเรียน แต่มีข้อแม้ว่าน้องจะต้องไปเรียนสาขาอื่น ซึ่งลูกไม่มีเวลาที่จะไปรับส่งน้อง แม่คงจะต้อง หยุดขายของ แล้วออกมาดูแลหลาน ซึ่งตอนนั้นข้าพเจ้าก็มีความรู้สึกกังวลมาก เพราะว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดจะต้องตกอยู่ที่ลูกสาว ข้าพเจ้าก็ กลัวว่าจะเป็นการขัดสน แต่ลูกสาวก็บอกว่าลูกได้นำเรื่องนี้ไปปรึกษากับทางผู้นำแล้วได้ใช้เวลากับทางผู้นำท่านแนะนำว่าให้ลิสต์ออกมาสำหรับค่าใช้จ่ายและภาระรับผิดชอบในแต่ละเดือน แล้วลูกได้ทำให้เขาดูแล้ว ท่านก็บอกว่า มันน้อยมาก สำหรับภาระหนี้สินที่เรามีอยู่ เพราะถ้าเปรียบเทียบกับของคนอื่นนั้นเยอะมาก อดทนเอาแค่3 เดือน หลังจากนั้น สภาพการเงินของเราจะกลับมาเป็นปกติ ข้าพเจ้าก็คุยกับลูกสาวว่า นี่คือเสียงของพระเจ้าลูก พระเจ้า รับรองเรา เราก็ควรจะเชื่อฟัง ข้าพเจ้าก็ออกมา อยู่กับหลานชายรับส่งเป็นคุณยายรับส่งหลานไปโรงเรียนดูแล้วชีวิตเหมือนปกติมากเหมือนไม่มีอะไรเลย แต่ว่าพระคุณซ้อนพระคุณ ข้าพเจ้ารู้สึกซาบซึ้งใจ ที่พระเจ้า มีแผนการที่รอคอยวันนี้ของข้าพเจ้า พระเจ้าให้เวลาอันแสนพิเศษนี้กับข้าพเจ้า ให้ข้าพเจ้าได้มีโอกาส เฝ้าเดี่ยว อ่านพระคัมภีร์ ติดตามผู้นำที่เป็นพี่เลี้ยง ไปตามกลุ่มแคร์ต่างๆอธิษฐานหนุนไปอธิษฐานหนุนใจ พี่น้อง และได้เห็นการรับใช้อย่างมากมายได้เห็นผู้คนที่มีปัญหาและยังไม่รู้จักกับพระเจ้า จุดนี้ทำให้ข้าพเจ้า ได้มีโอกาสถวายตัว รับใช้ทางโบสถ์ ทำอาหารเป็นบางอาทิตย์ ข้าพเจ้ามีความรู้สึกชื่นชมยินดีที่ข้าพเจ้าได้มีส่วนร่วมข้าพเจ้าเดินหลงทางหลายปี นานมาก จนอายุมาก จนสุขภาพร่างกายก็แย่ลง แต่มาวันนี้พระเจ้าก็ยังอ้าแขนรับ แล้วข้าพเจ้าก็มีความรู้สึกว่า ตัวเองได้รับสิทธิพิเศษ ข้าพเจ้าอยากจะหนุนใจพี่น้องที่มาเป็นครั้งแรก ที่ยังไม่เปิดใจรับเชื่อพระเจ้า ขอให้ท่าน ได้เข้ามาสู่อ้อมกอดอันอบอุ่นของพระเจ้า และเชื่อ ว่าพระองค์ จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเรา จะอวยพรชีวิตเรา เพราะพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ สามารถที่จะทำการอัศจรรย์ ได้ในทุกๆอย่าง ขอให้ท่านจงเชื่อและวางใจในความยิ่งใหญ่ของพระองค์ค่ะ แล้วท่านจะสัมผัสได้ ว่าพระเจ้า สามารถเปลี่ยนแปลงท่านได้ สามารถเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง จากชีวิตเดิมๆของท่านได้ พระเจ้าอวยพรค่ะ
ที่ยิ่งใหญ่ ความสุขในพระองค์เต็มหัวใจ เราจะอยู่ในวัน ที่งดงาม เราจะอยู่ในวัน ที่งดงาม